ดูดิรอยเขาตัดไว้อะ <laughs> เล็บหนูออกแล้วเหลือหนัง ตัดเอง ตัดเองมันก็จะได้แต่แต่เล็บไง ดูดิ อืม ดูหนัง หนูดูหนังดิ มันยวงเลยเห็นปะ <laughs>
ตัด
อึดอัดเนาะ
ตัดหนังเองไม่ได้
ตัดไม่ได้หรอก
ตัดได้แต่เล็บ
ดูหนังอยู่ข้างในหนังแข็งเลยอ่ะ หนังไปม้วนอยู่ยังไงเนาะ เนี่ยพอปล่อยมือโบเลยเห็นไหม เบาแล้วเนาะ จะเจ็บมือพี่จิกนิดนึงพอปล่อยมือโบเลยเห็นไหม ทรงเล็บเราอ่ะมันมันม้วนลงไปเลยไง ดูดิโอ้โห ม้วนลงไปลึกเลย แป๊บนึงนะ มันแทงเข้าไปข้างใน ตรงนี้ปวดไหม ตรงเนี้ย ไม่ปวดแล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่ปวดพี่จะไม่เอาลงลึก ตรงนี้ไม่ปวดนะ
ปวดแล้วค่ะเนี่ย
ปวดเหรอ
ใช่ ตอนพี่ดันเข้าไปมันปวด
มันปวดใช่ไหม ตรงนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้ไหมแปลวลึกเลยนะ
ค่ะ
ตรงนี้นะ
ค่ะ
ปวดต้องเอาออกนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นหนูก็จะไม่หายปวด มันเป็นเล็บ เล็บลงไปลึกเลยอะ ตัดไม่ถึง โอ้โหดู ดูลึก อุ้ย ขาด ลึกมาก มันแทงลงไป นิดนึงนะหนูนะ ทั้งหนังทั้งเล็บอยู่ข้างในเลย โอเค เบานะ
ใช่
อย่าพึ่ง คือแบบความที่แบบมันไอ้นั่นเนาะ โอ้ย ดูเล็บมันลงไปยันตรงนี้เลยอ่ะหนูเอ้ย ลงไปลึกมาก ดูพอปล่อยมือ ยังไม่เสร็จนะเนี่ย ยังมีหนังอยู่ข้างในอีก ความที่เล็บ ความที่เล็บมันจิกอยู่เห็นไหม มันเล็บหนังมันแข็ง หนังมันเขียวอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นิดนึงนะ ต้องเปิดหนังออก คือเอา เอาเล็บออกแล้วก็ยังไม่หายอึดอัด หนังมันม้วนอยู่ตรงเนี้ย
ชินแล้วมั้ง
เจ็บไหม <chuckles> เจ็บไหมหนู
ไม่ค่ะ
<laughs>
คนที่เจ็บคือคนที่มอง
คนคนที่เจ็บคือคนนั่งดูใช่ไหม แต่คนที่โดนทำไม่เจ็บใช่ไหม เพราะว่าทำเองอ่ะเจ็บกว่าอีกใช่ไหม ทำเองเจ็บกว่าอีก ช่างมือเบา แต่เสียง เสียง เสียงทำให้แบบไอ้นี่เฉยๆหรอก <laughs> เสียง เสียงนั่นเนี่ย ดูดิโบเลยเห็นไหมน่ะ โบเลย ดูความที่เล็บมันจิกอยู่นานจนเนื้อมันเขียว
ใช่ ใช่
เอาเล็บออกให้ดูดิ เนื้อเขียวหมดเลย ความที่แบบมันอยู่นานจัดแล้วหนูตัดออกไม่ถึง ตัดไม่ถึง โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคจ้ะ